เออเฮ้ยตีฉาบเลย ตีฉาบมาหน่อยนะ
ไข่ไปฉี่ไปตลอดเลยดิเนาะ
ให้มี
ไม่สูงไม่ต้องสูงแล้ว
ไม่ต้องสูงแต่ให้มีจังหวะ
ไหวไหว จังหวะแบบลอยตัว หันตัวตรงแม่
มาเล่น
จะเอามาเล่นคู่นี้ เนี่ยคู่นี้ไปขึ้น ลงนี่นะ ที่เคยเล่นนะ
มันไม่เร็ว นี่ก็เป็นเพื่อนเขาเอล
คู่ไหนเนี่ย
ลงขาขวาพี่นะ
ฮะ
ลงขาขวาพี่
ไม่แก แกเล่นไปแล้วนอนเล่นเปิดจับตรงนู้น
ลงนี่ปุ๊บสามปุ๊บ
ไม่ยอม
ไปสามนู้น
แถวนี้
นี่ลงยกนี่
เดี๋ยวนี่
ดูดิเสร็จพลิกตัว
ต้องจับนี่ไปด้วย ถ้าอยากเล่น ไอเด็กหัก แอบตรงนั้น น้องตัวเล็กๆเล่นไม่ได้ วิ่งเราเป็นที่มา
ลงนี่
นี่ได้ เฮ้ยแกมาอันนี้ของมัน ตั้งตรงดิ ที่เขาชอบเห็นไหม
เดี๋ยว พร้อมพร้อม
มา เลยที่ขอแล้วเอาไปอาตามด้วยนะ
ถอยเอ้า
รู้ปัญหาแล้วทำไม